สวัสดีค่ะ คลิปนี้คลิปที่สองที่ไปเกาะพะงันนะคะ มีต่อค่ะ อันนี้เรากลับมาหาดริ้นนะคะ หาดสวย น้ำทะเลใส สีน้ำเงิน ฟ้าอ่อนๆ หาดทรายสีขาว วิวสวยมากค่ะ ถูกใจคุณแม่เลยค่ะ เราก็นั่งชมวิวที่นี่เลย แล้วก็ทานอาหารเสร็จ ลูกสาวก็อยากเล่นน้ำ คุณพ่อก็พาลูกสาวไปเล่นน้ำ แล้วเพื่อนก็เล่นกัน สนุกค่ะ มาที่หาดริ้นก็สวยถูกใจค่ะ ไม่ผิดค่ะ ไม่ผิดคาดมาหาดริ้น แล้วก็อากาศถามว่ากำลังกำลังพอดีค่ะ มีร่มต้นไม้ มีร่มให้นั่ง ไม่เหมือนที่ไปในตัวเมืองเกาะพะงัน ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรเลย <laughs> เราก็เลยไม่ปลื้มเท่าไหร่ เราชอบหาดริ้นค่ะ สวยจริงๆ หาดริ้นนี่เขาใช้จัด full moon party นะคะ ที่เกาะพะงันค่ะ กลางคืนนี่หาดเนี่ยจะเต็มหมดเลย คนเต็มหมดเลยค่ะ ลูกค้าเต็มหมดเลย แล้วก็สภาพกลางวันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หาดทรายสีขาวสวยค่ะ ถูก เอาเป็นว่าถูกใจคุณแม่แล้วกันหาดริ้นค่ะ คุณแม่ก็เลยจัดถ่ายคลิปวิดีโอมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ คนไหนไม่เคยเห็นเกาะพะงัน ที่ว่าจัดปาร์ตี้ full moon เขาจัดกันตรงไหน เขาจัดตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ สวยมากค่ะ คุณแม่ก็ไม่มีอะไรมาก คุณแม่ก็ฝากติดตามช่องของน้องเลล่าพาเพลิน คุณแม่จะได้หาคลิปสวยๆ วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ มาฝาก เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมติดตาม และก็ให้กำลังใจผมพวกเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปหน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบาย